บอกเลยว่าสวยครบ เซลตี๋พร้อมรับจบให้เองครับ สวัสดีครับพบกับผมเซลตี๋คิดถึงรถบรรทุกคิดถึงรถสไลด์ต้องคิดถึงเซลตี๋เท่านั้นนะครับและในวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมารับชมในรถสไลด์รุ่นที่ขายดีที่สุดนั่นก็คือ New Isuzu NPR หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับสำหรับคันนี้บอกเลยว่าจัดหนักจัดเต็มอีกเช่นเคย ไม่ว่าจะเป็นชุดโครเมียมแบบเต็มระบบนะครับกันชนหน้าแบบไฮบริดสำหรับรุ่นนี้สายโหลดสายเตี้ยนะครับชอบความเต็มชอบความหล่อใส่รุ่นนี้บอกเลยว่าหล่อแบบเต็มระบบครับและที่ขาดไม่ได้สำหรับคันนี้เลือกใส่เป็นล้อกระทะชุบนะครับบอกเลยว่าเงาวิบวับครับใส่กับยางเดิมได้เลยโดยที่เราไม่ต้องไปเปลี่ยนยางหรือเทิร์นยางนั่นเองครับสำหรับคันนี้นะครับทำเป็นถาดสแตนเลสงานค่าย เอส อาร์ ซี หรือช่างเขียวเฟี้ยวฟ้าวบอกเลยว่า แข็งปักๆกันเลยทีเดียวครับทำเป็นแบบทรงเสาสูงด้วยคันนี้ บอกเลยว่า หล่อสะดุดตาแน่นอนครับอย่ารอช้ากันเลยเรามารับชมความหล่อและความวิบวับของคันนี้กันเลยครับไปกันเลย
ที่ทักไปหาทุกวันจะให้ฉันทำยังไงได้ และถ้าเกิดว่าไม่มีเขาอะไรอะไรมันคงจะง่ายนะก็แบบว่าตอบได้แม้ว่าเป็นที่ฉันหรือเขา ตอนนี้มันค้างคาก็แบบว่าฉันไม่อยากจะเดาเลยบางทีได้อยู่ว่าเขาก็คิดว่าทำไมไม่ใช่เราอะที่จริงก็รู้คำตอบ แต่ความจริงแล้วมันก็เศร้านะช่างแม่งไม่อยากจะเล่าแล้วโซดาผสมกันเหล้านะถ้าเกิดคืนนี้ฉันเมาโทรไปหาเธอไม่ต้องเดานะเธอคงจะอยู่กับเขาอะ
ถ้าเธอไม่ได้รักกับเขา เราจะได้รักกันไหม เป็นคำถามที่ยังคงใจ เธอไม่รักเพราะมีเขาหรือว่าฉันไม่ใช่ เรื่องเดียวที่อยากรู้